สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบนะครับ กันอีกเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็ มาชมข้าวนาหยอดแห้งนะครับ90 วันนะครับ พันธุ์กข.22นะครับ ก็ดูนะครับข้าวก็ออก ไปทั่วแล้วนะครับ ดูนะครับข้าวก็ออกเกือบจะหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นมุมสูงนะครับต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวานเป็นมุมต่ำนะครับ นี่ให้ดูแบบบรรยากาศ ข้างบนนะครับเนี่ย เดี๋ยวลงไปดูดีกว่านะครับ ยืนอยู่บนคะนาจะเป็นแบบเหมือนข้าวหวานนะครับเนี่ย แต่อยู่ข้างล่างครับเป็นแถวนะครับ นี่ครับ เป็นแถวนะครับ เรากลับเข้ามาดูที่เดิมนะครับเหมือนข้าวหวานเลยครับ อันนี้ก็ออกเยอะแล้วนะครับ เรามาดูขนาดรวงนะครับ อันนี้เพิ่งออกนะครับ เป็นน้ำนมนะครับ ความยาวก็ประมาณ25 เซนนะครับ หรือประมาณคืบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ก้มนะครับเริ่มก้มแล้วนะครับ เป็นข้าวกข.22นะครับ เรามาดูกอข้าวนะครับ ทั่วไปนะครับ แบบไม่เน้นที่มันสวยนะนี่ก็มีแบบ เล็กๆก็มีนะครับ นี่ครับ1 2 3 4 5 6 6นะครับ7นะครับนี่ยังไม่ออกนะครับตัวนี้ ตัวเล็กยังไม่ออก กอเล็กก็ประมาณ7 6 7นะครับ อันนั้นก็ประมาณเท่ากันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะพาไปดู ข้าวนาหว่านนะครับ เป็นกข.22เหมือนกันนะครับ แต่ของเขาอายุเยอะกว่าผมประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูนะครับ นี่ก็กอใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวนับให้ดูเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 19นี่ครับยังไม่ออกนะครับ อันเล็กนี่ผมไม่ได้นับนะครับ ก็น่าจะออกรวงนะครับน่าจะเป็นรวงเล็กๆนะครับ ก็ประมาณ20ครับกข.22นะครับ ที่แรกมันจะเป็นขาวๆแบบนี้นะครับ พอไปก็จะเป็นดำๆนี่ครับ ดำแบบนี้นะครับ นี่ครับต่อมาครับดำเสร็จก็ต่อมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ สีออกจะ ดำๆนะครับ เขียวดำๆ ต่อไปก็เป็นสุกก็เป็นสีเหลืองนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราดูนะครับ เหมือนข้าวนาหว่านเลยนะครับ แต่จริงๆถ้าเราลงไปดูจะเป็นแถวนะครับ ตรงนี้มันไม่สวยนะครับ ทีแรกมันไม่สวยนะครับ ตรงนี้เหมือนมันแบบ ผมไถ ไอ้ตอฟางข้าวลงไปด้วยนะครับ ตรงนี้แปลงสุดท้ายเนี่ยครับ มันก็เลยแบบเหมือนมันไม่กินปุ๋ยนะครับ นี่เพิ่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้ ข้าวเหลืองกว่านี้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มนับเม็ดให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอา ข้าวนาหว่านนะครับ มานับให้ดูนะครับ ว่าข้าวนาหว่านเขามันเหลืองแล้วครับ เราจะเอามาสุ่มนับสัก2รวงนะครับ ก่อนเราจะนับนะครับ เราก็ดูลักษณะของข้าวก่อนนะครับ ก็ไม่ถี่ไม่ห่างเกินไปนะครับ ลักษณะตรงนี้คือมันถี่เกินไปนะครับ มีแต่ใบนะครับ นี่ครับข้าวเริ่มเหลืองแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะสุ่มนะครับ อุปกรณ์เอานี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนับให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูครับลักษณะมันเหลืองบางที่ก็ยังเขียวอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราสุ่มตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เลือกเอาใหญ่ๆก็แล้วกัน นี่ครับ โอ้ไม่ใหญ่ มันไหลรวงนี่หว่า เอานี่เลยนะครับ อันที่สองนะครับตัวนี้ เรามาดูลักษณะนาหว่านนะครับ มันจะไม่มีแบบด้านล่างนะ ดูแล้วเนี่ย มันจะไม่มีครับ เป็นข้าวชั้นเดียวแค่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกอีกสักรวงนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาตรงนั้นดีกว่าครับ ใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เอารวงนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะนับให้ดูนะฮะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดนะครับวัดให้ดูนะครับ วัดโดยประมาณนะครับ รวงนี้นะครับ20 เซนครึ่งนะครับ ครับรวงนี้ครับ20 เซนนะครับ ประมาณ20 เซนนะครับ ดูรวงที่2นะครับ ประมาณ18 เซนนะครับ ดูรวงที่3นะครับ อันนี้ก็18 เซนนะครับ นี่ครับ18 เซนนะครับตัวนี้20ยาวกว่าเพื่อนนะครับตัวนี้20โอเคครับเดี๋ยวผมจะนับนะครับ นับให้ดูนะครับ โอเคครับรวงแรกนะครับ144 เมตรนะครับ แต่ผมไม่นับถ่ายคลิปให้ดูนะครับมันจะนานเกินไปนะครับ144 124นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ รวงนี้นะครับ ผมจะนับให้ดูเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะนับผมขอแกะเม็ดมันออกก่อนนะครับ โอเคนะครับหมดแล้วนะครับ จะนับให้ดูเลยนะครับ นี่นับใส่โน้ตบุ๊กเลยนะครับ หากระดาษไม่ได้ 1 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 151 เมตรนะครับ มี151ครับ151 เมตรนะครับ ก็มีเม็ดลีบนี่ครับ เม็ดลีบประมาณ 7-8 เม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมานับรวงนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้นับให้ดูนะครับ เดี๋ยวนับแล้วผมจะบอกนะครับ ก็นับเสร็จแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ 111 เมตรนะครับ ตัวนี้ เราวัดความยาวที่แรกนะครับ 18 เซนนะครับ ตัวนี้ก็ 18 เซนเหมือนกันนะครับ 151 นะครับ ตัวนี้ 20 เซนนะครับ ความยาวตัวนี้ 20 เซนนะครับ ได้ 124 เมตรนะครับ ตัวนี้มันสั้นแต่ว่ามันหนานะครับ รวงมันหนาใหญ่นะครับ นี่ก็แบบโดยประมาณนะครับนับให้ดูโดยประมาณนะครับก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะนับข้าวหยอดแห้งให้ดูนะครับ อันนี้นับข้าวหว่านไปก่อนนะครับ ถ้า <coughs> ในถูกใจก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ